ต่อไปนี้คือคำทำนายจากการพยากรณ์ด้วยไพ่เลขศาสตร์ ของชาวนักษัตรมะแม ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สวัสดีครับ ชาวนักษัตรมะแม ต่อไปนี้ผมหมอเมท horonumber จะมาอัปเดตดวงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ให้กับทุกๆคนกันนะครับ แต่ก่อนที่เราจะมาอัปเดตดวงกันนะครับ ไม่ว่าดวงในปีนี้ของคุณจะดีหรือว่าร้าย ผมก็ยังมีตัวช่วยดีๆ จาก ดีแทค มาแนะนำให้กับคุณ นั่นก็คือเบอร์มงคลเฉพาะคุณที่ถูกออกแบบมาให้ตรงกับดวง ตรงกับเป้าหมายที่คุณต้องการมากที่สุด โดยคำนวณจากวันเดือนปีเกิด และสิ่งที่คุณต้องการเป็นหลัก แต่ละคนเกิดมาต่างกัน ความต้องการก็ต่างกัน ดังนั้นอาจจะไม่เหมาะกับการใช้เลขเหมือนกันก็ได้ ดีแทค ได้ออกแบบเบอร์มงคลเฉพาะคุณ ที่ตรงกับดวงของคุณมากที่สุด และเฉพาะคุณขั้นกว่า ในการออกแบบเป้าหมายชีวิตของคุณได้มากกว่าเรื่องของการงาน การเงิน ความรัก แต่ยังสามารถที่จะออกแบบเป้าหมายชีวิตได้มากถึง เจ็ด ด้าน ซึ่งเบอร์มงคลเฉพาะคุณจะถูกออกแบบตามความต้องการ ให้คุณเลือกสรรได้อย่างจุใจที่เว็บไซต์ ดีแทค ดอท ซี โอ ดอท ที เอช หรือศูนย์บริการทุกสาขา เอาละครับ เรามาเริ่มต้นเช็คดวงในช่วงครึ่งปีแรกของนักษัตรมะแมกันเลยดีกว่านะครับ เริ่มต้นกันที่เรื่องของการงานนะ การงานของนักษัตรมะแม ไพ่ที่ได้ก็จะเป็นใบนี้ครับ เป็นดาว หกสิบเจ็ด เจ็ดสิบหก ดาวความอดทน ความจริงใจและ single mom นะ single mom เนี่ยหมายความว่ายังไงบ้างนะครับ เป็นดาวที่เราต้องทำอะไรเพียงคนเดียวอะเหน็ดเหนื่อยเพียงคนเดียว แต่ประสบความสำเร็จนะ แล้วก็มีทุกคนช่วยเหลือแล้วก็ให้ความเห็นใจนะครับ แต่สุดท้ายเนี่ยเราก็ต้องช่วยเหลือตัวเราเองมากที่สุด ดีไม่ดีเนี่ยเราอาจจะมีภาระตรงที่เราอาจจะต้องไปดูแลลูกน้องนะครับ ที่แบบอาจจะทำงานไม่เป็นช่วยเหลือคนอื่นเยอะหน่อย ทั้งๆที่ตัวเราเองเนี่ยก็จะมีภาระที่มากอยู่แล้วนะครับ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันก็แม้มันมีปัญหามันก็ยังแบบจบไปได้ด้วยดีนะครับ นั่นก็คือช่วงครึ่งปีแรกนะครับของชาวนักษัตรมะแมนั่นเองนะ ต่อไปเป็นเรื่องของความรักกันบ้างสำหรับความรักหยิบขึ้นมาเป็นตัวเลขกลุ่ม หกแปดแปดหก ในด้านดีนะครับ เป็นดาวเสน่ห์และดาวยั่วนะ ช่วงนี้เขาบอกว่าคุณจะได้รับการอุปถัมภ์จากคนรักหรือคนที่คุณ เขาเรียกว่าคนรักหรือคนที่รักคุณ เออผมเรียกอย่างนี้ก็แล้วกัน เพราะใครหลายๆคนเนี่ยผมเชื่อว่าคุณก็อาจจะมี เอฟ ซี มีแฟนคลับ มีคนที่ชอบคุณ นะ ถ้าคุณอยากได้รับการอุปถัมภ์ช่วยเหลือมากกว่านี้นะครับ คุณลองบอกเขาดูสิ ลองบอกเขาดู ลองสะกิดเขาดู นะครับ ว่าคุณอยากได้อันนี้ คุณอยากได้อันนั้น นะครับ ทุกคนจะช่วยเหลือคุณหมดเลย นะครับ ถือว่าเป็นไพ่ความรักที่ดีเอามากๆนะเขาเรียกว่า benefit กับความรัก หรือได้รับผลประโยชน์จากความรักนั่นเอง นะครับ ต่อไปเราจะไปเรื่องของการเงินกันบ้าง เรื่องของการเงิน เรื่องของการเงิน หยิบมาเป็นตัวเลขกลุ่ม สองเก้าเก้าสอง ในด้านลบนะครับ เป็นตัวเลขของความเพ้อเจ้อ นะครับ ตัวเลขแห่งความวกวน แต่พอพูดถึงเรื่องของการเงิน นั่นหมายความว่าการเงินที่ไม่มีอยู่จริง หมายความว่ายังไง การเงินที่ไม่มีอยู่จริง นะครับ หนึ่ง ชักหน้าไม่ถึงหลัง นะครับ สอง หมุนเงิน หมุนเงินพอทันแหละ แต่ไม่มีเงินเก็บเป็นก้อนเลยนะครับ พอจะต้องใช้จ่ายอะไรอีกทีนึงเนี่ย ก็ต้องแบบรอเงินหมุน นะ นั่นคือช่วง ช่วงการเงินอย่างเงี้ยของคุณ วนไปก็วนมา วนไปก็วนมา เรียกว่าการเงินไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ ดีไม่ดีเนี่ยอาจจะประสบปัญหาหนักจนถึงต้องกู้หนี้ยืมสินนะครับ แต่มันไม่ได้เป็นปัญหาเรื่องของการเงินที่หนักหน่วงถึงขนาดที่ต้องขายที่ขายบ้านหรือขายทรัพย์สินของตัวเราเอง นะ ก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่ อาจจะไม่ดีสักเท่าไหร่ แต่ก็ไม่ได้แบบ แย่ถึงขั้นแบบร่มจม นะครับ ทีนี้การเสริมล่ะ เราจะเสริมด้วยตัวเลขกลุ่มไหนหรือประเภทไหนได้บ้าง สำหรับการเลือกตัวเลขเข้าไปในเบอร์ มันไม่ยากเลยครับ ไม่ต้องมานั่งคำนวณให้เสียเวลา แค่ไปที่ ดีแทค Shop ทุกสาขา ที่นั่นก็จะมีพนักงานคอยดูแลและให้คำแนะนำอย่างเต็มที่แล้วล่ะครับ ยิ่งเบอร์จากทาง ดีแทค คัดเลือกโดยอาจารย์ช้างทศพรศรีตุลา จึงการันตีได้เลยครับว่าเบอร์มงคลเหล่านี้จะมงคลทั้งจากคู่เลข ผลรวม พร้อมทั้งยังมงคลในส่วนของดวงวันเดือนปีเกิดของคุณอีกด้วยครับ อย่างตัวผมเองเนี่ยก็ใช้เบอร์มงคลเหมือนกันครับ เพราะการมีตัวเลขที่ดีมันทำให้ชีวิตของผมเนี่ยดีขึ้นจริงๆนะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปต่อกันที่การพยากรณ์ดวง ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในช่วงท้ายกันต่อดีกว่านะครับ โดยสำหรับในช่วงครึ่งปีหลังจนถึงสิ้นปี หกสี่ นะครับ ชาวมะแมในเรื่องของการงาน นะครับ เริ่มต้นที่ไพ่ใบนี้เลยครับ ไพ่ ตัวเลขกลุ่ม หนึ่งสามสามหนึ่ง นะครับด้านบวกก็คือดาวกำลังดาวนักสู้ นะช่วงนี้มีปัญหาหลายอย่างให้เราต้องฟันฝ่าแต่ว่าเราไม่สามารถที่จะย่อท้อได้นะครับเราต้องสู้สู้ต่อไปเอาชนะมัน นะครับถ้าเราชนะได้จะเป็นยังไงบ้างเราจะได้รับความสำเร็จเราจะได้รับความก้าวหน้าเราจะได้รับความยอมรับ นะครับแต่ถ้าเราแพ้ล่ะเกิดอะไรขึ้น ถ้าแพ้ปัญหาเหล่านั้นก็จะเข้ามาอยู่เรื่อยๆไม่จบไม่สิ้นสักทีหนึ่ง นะครับสุดท้ายเราก็ต้องสู้กับมันแล้วก็ต้องแก้ปัญหากับมันอีกอยู่ดี นะเหมือนเป็นปัญหาหรือคนบางคนเรียกวิกฤต ที่แบบไม่จบไม่สิ้นนะครับถ้าเราพ่ายแพ้นะ เออเพราะฉะนั้นเราต้องมีความพยายามและชนะมันให้ได้ นะครับ ต่อมาเรื่องของความรัก ตัวเลขที่ออกมาเป็น โอ้ต้องบอกว่าเป็นตัวเลขนี้ครับผม ตัวเลขกลุ่มเสน่ห์นะครับดาวยั่วยวนดาวอุปถัมภ์ เรียกว่าดาว เรียกว่าดวงดีกว่าเรียกว่าดวงความรักของมะแมเนี่ยถือว่าโอเคกันเลยจริงๆนะครับ เราอยากจะได้อะไรเรียกว่าเหมือนคนบางคนเรียกว่าดวงนารีอุปถัมภ์ได้ไหม นะครับแต่ถ้าเป็นผู้ชายอาจจะถ้าเป็นผู้หญิงอาจจะต้องเรียกว่าบุรุษอุปถัมภ์เนาะ นะครับคือทำอะไรเนี่ยพยายามที่จะ ทำกับคนต่างเพศเอาไว้หรือคนที่เราคิดว่าเรามีเสน่ห์กับเขาอ่ะ เออแล้วแบบนั้นอ่ะทุกๆอย่างจะรุ่งทุกๆอย่างจะดี นะครับ เมื่อมี backup คอยช่วยเหลือ นะความรักสำหรับผมเนี่ยผมมองว่าดีดีมากๆนะครับแต่สำหรับคนโสดจะดีกว่าตรงที่ว่าเหมือนมีคนอุปถัมภ์หลายคนจริงไหม นะครับ ต่อไปครับเราจะมาพูดถึงเรื่องของการเงินกันบ้าง นะครับการเงิน เป็นตัวเลขกลุ่มสองแปดแปดสองนะครับในด้านเสียเขาเรียกว่าเป็นดาวแห่งกับดัก ดาวแห่งกับดักคืออะไรนะครับดาวแห่งกับดักเนี่ยเขาบอกว่า เฮ้ยบางครั้งเราอาจจะติดกับดัก จากการลงทุนก็เป็นไปได้ นะครับเวลาเราเห็นอะไรบางอย่างที่มันดีเกินแบบ เฮ้ยมันดีดีเกินไป นะครับเราอาจจะถูกต้มตุ๋น <laughs> ทั้งต้มทั้งตุ๋นอะไรอย่างนี้นะครับเขาเรียกว่าเป็นกับดักที่ทำให้เราสูญสิ้นการเงินไปโดยที่ โดยที่เราเต็มใจอ่ะที่จะเสียคือเราเต็มใจถูกหลอกอ่ะ นะครับ ดังนั้นแล้วเนี่ยเรื่องของการคิดพิจารณานะครับคิดอะไรต่างๆเนี่ยเราต้องคิดให้ถี่ถ้วน นะไม่งั้นแล้วเนี่ยอาจจะไปตกกับดักทางด้านการเงินได้ นะ อย่าลืมนะครับสำหรับใครก็ตามที่ต้องการจะเสริมดวงให้กับตัวเอง นะครับ ก็จะเปลี่ยนร้ายให้กลายเป็นดี หรือจากที่ดีอยู่แล้วให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปก็ได้นะครับ เลือกสรรเบอร์มงคล เบอร์มงคลเฉพาะคุณจากทาง ดีแทค เขานะครับ เพราะว่าเบอร์มงคลของ ดีแทค นะครับ นอกจากจะเลือกเรื่องงาน เรื่องเงินได้แล้ว ยังเลือกเรื่องของความรักหวานชื่น การสละโสด การเจรจา หรือแม้แต่โชคลาภได้อีกด้วย เรียกว่าเจาะลึกดวงกันแบบสุดๆไปเลยละครับ สำหรับใครนะครับที่ยังไม่แน่ใจว่าเบอร์ของตัวเองเนี่ยดีแล้วหรือยังหรือมงคลแล้วหรือยังนะครับ ก็สามารถเข้าไปเช็คในทางเว็บไซต์ dtac dot co dot th ได้ นะครับ คุณจะได้รับความสะดวกสบายแบบ Exclusive ไปเลย ในการเลือกเบอร์มงคลให้กับตัวคุณเองครับ อย่าลืมตัวเลือกดีๆจาก ดีแทค เบอร์มงคลเฉพาะคุณที่เลือกสรรจากวันเดือนปีเกิด และเป้าหมายของตัวคุณเอง ลองเปลี่ยนมาใช้แล้วคุณจะเพิ่มโอกาสประสบความสำเร็จในชีวิต ตามที่คุณได้มุ่งหวังเอาไว้ครับ และสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องของผมด้วย นะ และผมหมอเมธก็ต้องขอตัวลากันไปก่อน ขอให้ทุกๆคนเฮงๆรวยๆมีความสุขในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ปีนี้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ